มันๆเด้อ เอ้า
เป็นลักอย่าง
មនុស្សក៏ស្ដីទេ
ណានេះ
ខ្ញុំខ្យាយមកឲ្យមួយច្នេះ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ប៉ាំខ្លាញ់នៅត្រា
อะไรครับ
ប៉ាំខ្លាញ់ ខ្លាញ់អស់ រថคันนี้ខ្លាញ់អស់ ប៉ាំខ្លាញ់ត្រា
คายอ้อ คายอ้อ
ទេ មិនមែនទេ តែខ្លាញ់វាអស់
ว้าย มันจะมาเตะกูนี่ได้บ่านี่
នេះ ខ្លាញ់ ខ្លាញ់ ខ្លាញ់វាអស់
คันกะเก่าได้ไหม
โอ้ย វា
มันอะไร
มันเจ็บนี่เคยไง
เคย ผมไม่เคย
โอ้
ผมขี่แต่รถเก๋ง
ស្ដីចេះចូល វាមិនចេនចេនណា វាមិនចេនណា
เวียมันจัน ไม่อย่างนี้ บาดนี โอ้ย
វាមិននឹងចេះណា
This is អាខ្លាញ់មាត់ អាខ្លាញ់មាត់
ខ្លាញ់មាត់ណា ខ្លាញ់មាត់ណា
This is
มอด มอดจอเนี่ย
វាអាខ្លាញ់មាត់ ខ្លាញ់
មាត់ អូយ
អូ ជី
ខ្លាញ់អស់
ជុប
โอ้ เป็นอย่างนี้ สูมาแต่ไส กูนครพนม กูฟังไม่รู้เรื่อง กูไม่ใช่สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ผมไม่ใช่สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ผมนครพนม ผมเว้ายอ
ទេ អាខ្លាញ់មាត់ អាប៉ាំ ปตท.
ฮะ
អាខ្លាញ់ ខ្លាញ់ เติมខ្លាញ់ จุดจุด เติมខ្លាញ់
คันมึงกะเก่าได้ไหม
ខ្លាញ់ ខ្លាញ់ ខ្លាញ់នេះណា
เอาคนมาคุยรู้เรื่องหน่อย กูฟังไม่รู้เรื่อง
មុនឡើងទេមក
ឲ្យនិយាយម្ដងមក ឲ្យវានិយាយ
เขาพูดอะไร พูดให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวจะเป็นอะไรขึ้นนะ
ฮะ
เมาเนี่ย
ប្រាប់គេតែខ្លាញ់វាអស់
นี่ก็คนนี้
ខ្លាញ់អស់ ប្រាប់គាត់ណា
มาดูรถเขา โอเคยัง เข้าใจ
នេះរថខ្លាញ់ម៉ត់ឬថាមែនទេ
นี่รถเขา
โอ้ย จะไปเตะกูอีกแล้วบัดนี้
ទេ
โอ้ย แต่ละคนกูฟังกูรู้เรื่อง
មែនទេ
รถเขา
មែនទេ
แม่น มึงสิเตะกูอีกแล้ว
ទេថា
คายอ้อ
ខ្លាញ់អស់
อ๋อ หนังคายอ้อ บอสโจ
โอ้ย อย่าเปิด
ใจเย็นๆ เด้อ วันหลังมันต้องเคลียร์
ใจเย็นបានទេ ខ្លាញ់វាអស់នៅទុក
รถของเขา โอ้ย อะไรหมา
ใครก็ได้แปล
ទៅ ទៅ នៅទេ នៅទេ យាយមិនទេ យាយមិនទេ
เอาไปเลย
អាខ្លាញ់មាត់ជិះជិះ
มึงจะมาขายหมด มึงไปอีก โอ้ย ยับจันนับ โอ้ย เจ้าตัวปัตไตรในเตรบนเพิดเจ็ดมา โอ้ย กูนครพนม กูนครพนม กูฟังไม่รู้เรื่อง ยับจะนับ